เพื่อนๆว่าต้นอะไรคะเนี่ย มีดอกด้วย นานๆจะได้เคลียร์
มาดูคนขยันทำงาน ฝนตกก็ไม่ยอมเข้าร่มนะคะ คนขยันของบ้าน
ว่ามันสะดวก
สวัสดีค่ะ ดีงาม mayd ชาแนล ค่ะ มาถอนหญ้านะคะ ถอนวัชพืชท่ามกลางสายฝนเลย จะเป็นหวัดไหมเนาะเด็กน้อยเอ้ย
โดนฝนแล้วถอนง่าย ขยันจังเลย <laughs> คนขยัน
เวลาไม่นี่แล้วไม่รอ
ฝนหยุดตกแล้วทำงานต่อนะคะ
ต้นชวนชมต้นเบ้อเร่อละ ลูกทำ แม่ถ่ายภาพ แม่ตัดคลิป ลูกเป็นนางแบบ
เดี๋ยวต้องเคลียร์แปลงนี้อีกเนี่ย
ไม่รู้ต้นอะไรกันมั่งเนาะ
เป็นต้นที่แมวชอบ
ไม่ที่มันขึ้นทั่วๆไปตรงนั้นน่ะ แมวชอบทุกอย่างเลยเหรอ
วัชพืช หนูมีมาโรยไอ้นี่ไว้ แต่ไม่น่าจะขึ้น
ตกแป๊บเดียวหยุดตกละ
นี่กะเพราขึ้นแล้ว เดี๋ยวโรยไปทั่วไป
ไหนชี้สิ
นี่
เอาเม็ดมาโรยเหรอ
ใช่ เอาเม็ดมาโรย
ถอนไม่หมดมั้งน่ะตรงนั้นน่ะ
ฮะ
นั่นน่ะไม่หมดหรอกมั้งน่ะ ถอนไหวไหม แล้วปลูกอะไรในกระถางอะไม่เห็นมีต้นจริงเลยมีแต่วัชพืช
หนูเคลียร์ไปแล้วรอบนึง เคลียร์ให้เป็นกระถางเปล่า
แล้วปลูก เคลียร์ไว้เป็นกระถางเปล่าวัชพืชมันก็มีสิทธิ์ที่จะโตใหม่ได้อะสิ
ใช่
มันต้องไม่มีดินน่ะมันถึงจะไม่โต
ไม่ได้มีดินอ่ะดีแล้ว
เผื่อปลูกอะไร แล้วก็อย่างนี้แหละก็ต้องถอนอย่างเงี้ยไม่งั้นก็ต้องเอาพลาสติกเอาถุงดำมาคลุม
ก่อนหน้านี้ โรย โรยไว้เต็มเลย ก็คือขึ้นขึ้นก็ขึ้นไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร
ต้องเอาถุงดำมาคลุมดินวัชพืชมันจะได้ไม่ขึ้นมันจะได้ตาย ในกรณีที่เรายังไม่ปลูกอะไรอะหาถุงดำมาคลุมไว้ถุงพลาสติกอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องถุงดำหรอก แต่ถ้าถุงดำมันจะดีเพราะว่าถ้าเกิดเป็นถุงอย่างอื่นอะ แสงแดดมันส่องถึงพืชก็จะมีการสังเคราะห์แสงแล้วก็ขึ้นต้นใหม่ขึ้นมาอีก
ถ้าเรากระถางเนี้ยลงไปเปลี่ยนข้างล่างก็ไม่น่าจะไหว
ไม่ไหวหรอกหนักมาก
เพราะว่า ข้างล่างก็ใหญ่แล้ว เราจะยกลงกระถางยังไง
ไม่ได้หรอกปล่อยอย่างนั้นแหละ
อันเนี้ยเหนียวมาก
ระวังละสายไฟ
อันเนี้ยเหนียวมาก
ปลูกแบบนี้เลย <laughs> ทำขากระบะเข้าไป เอาไวนิลใส่ดินใส่นะคะจะปลูกอะไรก็ปลูกได้เลยบนดาดฟ้านะคะ ยังอุตส่าห์ขึ้นกับเขาอยู่ <laughs> นึกว่าจะตายแล้ว กระถินขึ้นง่ายแล้วก็เป็นไม้เปราะ หักง่าย เป็นไม้เนื้ออ่อน ฝนตกใหม่ๆแบบนี้ดินกำลังอ่อนตัวนะคะ ถอนหญ้าง่ายขึ้นถอนวัชพืชง่าย
เถาวัลย์เหนียวมาก
เขายังใช้เถาวัลย์มัดของได้นะเพราะความเหนียวของเขา มีรถรับส่งด้วยใช่ไหม
ก็มี ระดับนี้ไง อันนี้หนูจำไม่ได้แล้วว่ามันต้นอะไร
นักเรียนข้างนอกเข้ามาเรียนข้างในกันเยอะไหมหรือเฉพาะแค่ในหมู่บ้าน
ข้างนอกเข้ามาข้างในก็เยอะ เสร็จแล้วอันนึง